ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์หน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มียอดแชร์นะครับหรืออยากเปิดการมองเห็นของโพสต์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเมนูตรงนี้ได้เลยอ่ะแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากเพิ่มยอดแชร์ของเรามาใส่ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะลิงก์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดแชร์ของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักสองร้อยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองร้อยแชร์ก็ตกแค่สองบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับหลักๆก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนจะกดสั่งซื้อก็ได้เลยเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ อ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่ใช้ปัญหาแล้วใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสีข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากแนบสลิปเนาะก็สามารถได้แท็กไฟล์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูอ่ายอดแชร์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ก็มีอยู่แค่สามสิบสี่คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ก็เริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพราะเว็บไซต์ทำรายการตามคิวอยู่เนาะ อ่ะหลังจากที่รอไปสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมให้นิดหน่อยด้วยนะครับเพื่อเป็นการล่าช้าเนาะอ่ะก็ไปเลยที่ใจดีสุดไปเลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ